คนที่เกิดวันศุกร์เรื่องเด่นของคุณช่วงนี้นะเป็นช่วงที่คุณจะต้องออกไปพบปะกับสังคมมากหน้าหลายตาคุณจะมีการเข้าสังคมใหม่ๆนะซึ่งตรงนี้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นสังคมที่ดีเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้พบกับสิ่งดีๆเรื่องใหม่ๆมันเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับคุณเปิดโลกใบใหม่ให้กับคุณด้วย อาจจะต่อเนื่องไปถึงการวางแผนในอนาคตในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องงานช่วงนี้มันจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาบ้างโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่หากใครก็แล้วแต่นะคะมีปัญหาเรื่องงานค้างอยู่ มีปัญหาที่ยังไม่แล้วเสร็จต้องระมัดระวังนะจะมีการถูกผู้ใหญ่เอ่ยปากทวงถามงานหรือถ้าหนักๆเข้าเนี่ยเขาจะเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงในงานของคุณเลยทีเดียว แต่คุณโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าเพื่อนร่วมงานแล้วก็บริวารคนรอบข้างเนี่ยพร้อมใจนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือคุณดีอยู่ การเงินช่วงนี้คล่องมือดีค่ะนะคะมีเกณฑ์การเสียเงินไปกับข้าวของที่มันค่อนข้างฟุ่มเฟือยโดยในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม นะคะเรื่องของเครื่องประดับต่างๆคุณจะต้องเสียเงินกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะโชคลาภมีเข้ามาให้เห็นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็ยังดีตรงที่ยังมีโชคลาภเข้ามาความรักของคุณเนี่ยบอกเลยค่ะว่าใครมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่หรอก นะคะมันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจหรือเกิดการน้อยอกน้อยใจได้ คนโสด มีโอกาสได้เจอคนที่จริงจังและจริงใจกับคุณแล้วพร้อมที่จะคบคุณนะคะพร้อมที่จะร่วมทางไปกับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคนที่เกิดวันนี้นะ ระมัดระวังการพูดคุย กับพวกมิจฉาชีพไว้สักนิดหนึ่งกับคนที่คุณไม่รู้จักนะคะมันจะทำให้คุณเสียหายได้เลขมงคลของคุณเนี่ยคือเลขหกเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่อันนี้เป็นเลขมงคลนะ